สวัสดีค่ะพบกับรายการ Roomkanoon Chanel วันนี้นะคะเราก็จะกลับมารีวิวจุดตัวนี้เลยสไลม์ของพี่ยะเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ซื้อที่เดิมแต่ก็ไม่ได้รีวิวพร้อมกันค่ะลืมเหมือนกัน นี่นะคะเขาเขียนว่า เล่นเสร็จแล้วอย่าลืมล้างมือนะคะ นี่ ก็อย่าลืมเข้าไปกด subscribe ให้ช่องของ YouTube ยายายะด้วยนะคะแล้วก็ Facebook เนี่ยก็เอาตามนี้ได้เลยค่ะ Instagram สไลด์ underscore bell นะคะ ก็เลือกเป็นสีใสแต่ว่าไม่รู้นะเหมือนสีมุกเป๊ะเลยเดี๋ยวเราจะเปิดนะคะโอ้ยฝามันแตก เล่นนานเหมือนกัน นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะตัว นี่นะ อย่างจิ้มฟินมาก คนละสีกันจากที่เรารีวิวสลามสี ฟ้า น้ำทะเลนะคะคนละสี แต่ที่บางมาก นี่นะคะ มันจะประมาณนี้ค่ะ เสียงจิ้มนะคะฟินมากเลยค่ะ ยืดด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ อืม ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะก็ แผ่ได้บางมากแล้วก็สีใสมากเลยนะคะนี่ นะคะ ก็ข้างๆนี้ไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่ามันเป็นโต๊ะทำงานแล้วก็โต๊ะเขียนโต๊ะเก็บภาพนะคะมันก็จะมีพวกพวกของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นโคมไฟแล้วก็ พวกไอ้เจ้าเนี่ยพวก iPad นะคะว่าชอบวางเกลื่อนกันทุกเวลาเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะคะว่าเนื้อฟินขนาดไหน นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ เสียงจิ้มฟินยืดด้วย โอเค ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องรายการ Roomkanoon Chanel ด้วย นะคะ แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อ้อคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ได้ไปงานอันนั้นแล้วก็มีสลามสูตรพี่ยะก็อย่าลืมบอกว่าสีเป็นยังไงเนื้อจิ้มเป็นยังไงนะคะอ้อ กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะ แล้วเราวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย